สวัสดีครับ กับผมนายแว่น Channel ก็มา เผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นกันต่อนะครับในวันนี้ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ธุดงค์ถึงอำเภอท่าวังผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอุดรจันทร์ปุณะด้วยนะครับที่ เอื้อเฟื้อ ภาพข่าวมาให้ได้รับชมกันนะครับ เกี่ยวกับ หลวงตาบุญชื่น ก็ขออนุญาตเผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นอีกช่องทางหนึ่ง ตอนนี้เราก็มารับชมหลวงตากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ ธุดงค์ เข้าเขตบ้านดอนชัยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นหน่วยงานของน้องๆหน่วย กู้ภัยประชาราษฎร์ กู้ชีพนะครับจังหวัดน่าน ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เป็นจิตอาสาปิดทองหลังพระนะครับ คอยดูแลและก็เก็บรวบรวมข้าวของที่ได้รับการถวายกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะเพื่อนำไปจัดเก็บในพื้นที่ต่อไป และบางส่วนก็หลวงตาก็จะนำไปมอบให้กับ หน่วยงานราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรพสต.อนามัย ศูนย์เด็กเล็กต่างๆนะครับ ในพื้นที่ที่หลวงตาได้เดินธุดงค์ผ่าน ซึ่งตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้ธุดงค์ผ่าน ในเขตบ้านดอนชัยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเขตอำเภอท่าวังผา ก็จะเห็นว่าชาวบ้านที่ ถวายน้ำกับหลวงตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะรอ ชุด จิตอาสาชุดนี้นะครับเป็นกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับ กู้ชีพจังหวัดน่านนะฮะก็มาคอยเก็บ สิ่งของเหล่านี้ไปอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ ประชาชนที่มารอหลวงตาก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ตลอดเส้นทาง ก็มีคนมาถวายน้ำกับหลวงตาเยอะนะครับวันนี้ จะเห็นว่าน้องๆกู้ภัยก็จิตอาสาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับสองไม้สองมือช่วยกันถือช่วยกันหิ้ว อันนี้หน้าร้านบุญล้อมเจริญศิลป์นะครับ ก็มีประชาชนมารอกับหลวงตาด้วยก็เยอะพอสมควร ซึ่งหลวงตาก็เดินธุดงค์ผ่านไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของหน่วยกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับ ที่มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับหลวงตา ถือว่าเป็นชุด อีกชุดหนึ่งที่เป็น ผู้ปิดทองหลังพระนะครับของหลวงตาบุญชื่น ก็มาชมบรรยากาศกันไปนะครับ อันนี้ก็มาตามหลัง ขบวน ของกู้ภัยประชาราษฎร์กันดีกว่า เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายหลวงตาให้ชมกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้วันนี้ก็ถือว่าสภาพอากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับแต่ว่าด้วยพลังจิตอาสาของน้องๆกู้ภัยทีมนี้ก็สู้เต็มที่นะครับ สองไม้สองมือช่วยกันหิ้วช่วยกันถือนะครับกับน้ำและสิ่งของข้าวของที่ ประชาชนทั่วไปที่นำมาถวายกับหลวงตาบุญชื่นด้วยความเคารพและศรัทธา ก็เป็นอีกหน่วยงานนะครับที่ถือว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระนะฮะ ก็เรามาชมการทำงานของทีมงานชุดนี้กันดีกว่ากับกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับกู้ชีพจังหวัดน่าน ส่วนอาสากู้ภัยทีมอื่นที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกกลุ่มอีกหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระนะครับเกี่ยวกับทีมงานของหลวงตาบุญชื่นในการเดินธุดงค์ในจังหวัดน่านในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าหลวงตาบุญชื่นจะ ธุดงค์ผ่านบ้านศพยาวนะครับแล้วก็ผ่านหน้าโรงเรียนราชปิโยต่อไป เดี๋ยวเราก็ต้องมาตามรับชมกันต่อแล้วจะมาอัปเดตข้อมูลแจ้งข่าวสารของหลวงตาบุญชื่นให้ทราบต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตของหมู่บ้านบ้านดอนชัยแล้วนะครับก็จะเห็นประชาชนที่นั่งรอทีมงานที่มาเก็บน้ำและสิ่งของต่างๆนะครับอยู่กันเป็นจำนวนมากตลอดเส้นทางนะครับของบ้านดอนชัยแห่งนี้ ที่เห็นนี้ก็เป็นรถตู้ของหน่วยกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับกู้ชีพพิทักษ์ชีพจังหวัดน่านนะครับ ก็ที่มาคอยรับ เข้าของบริจาคของประชาชนนะครับ ที่ถวายหลวงตาบุญชื่นไปเก็บรวบรวมเอาไว้ ยังสถานที่ที่จะ รวบรวมสิ่งของเหล่านี้ไว้ซึ่งหลวงตาก็จะนำ มอบให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นการทำบุญและก็ เผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่นไปในตัว สภาพอากาศในวันนี้ก็ถือว่าร้อนมากนะครับแดดออกตลอดทั้งวันแต่ด้วยความตั้งใจและเป็นจิตอาสาของทีมงานน้องๆนี่ก็ ไม่ย่อท้อนะครับก็เดินตามหลวงตามาก็อยู่หลายวันแล้วนะครับเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานน้องๆครับทีมกู้ภัยประชาราษฎร์นะครับพิทักษ์ชีพจังหวัดน่าน ก็มาตามชมดูน้องๆกันนะครับ กลุ่มนี้เป็นจิตอาสา คอยดูแลและบริการพี่น้องประชาชนนะครับที่มา นำสิ่งของมาถวายกับหลวงตาบุญชื่น ก็จะเห็นว่าตลอดทางก็จะมีประชาชนก็มารอ ใส่บาตรกับหลวงตากันอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนนี้ที่เห็นก็จะถวายสิ่งของให้กับหลวงตาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็รอทีมงานเพื่อ มาเก็บ ไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลวงตาก็ได้เดินธุดงค์ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอท่าวังผา แล้วก็มาตามชมกันต่อไป พี่น้องประชาชนบ้านดอนชัยที่ออกมารอรับหลวงตา ก็วันนี้ถือว่า เยอะมากนะครับ นี่ก็เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ยังมีประชาชนพี่น้องก็ ที่มารอทีมงานที่จะเก็บน้ำและสิ่งของ ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังคงนั่งรออยู่ ก็เยอะมากนะครับกับประชาชน ที่มารอหลวงตาบุญชื่น ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก แม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวก็ตาม แต่ก็ยัง คงตั้งใจที่จะมารอกราบหลวงตาบุญชื่นนะครับ ด้านหน้าบริเวณที่เห็นก็จะเป็นส่วนของร้านค้าประชารัฐนะครับ ร้านค้าชุมชนของบ้านดอนชัย ก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะมารอหลวงตาบุญชื่นที่นี่ช่วยเช่นกัน กับภาพบรรยากาศนะครับ ทีมงานน้องๆก็มาคอยเก็บสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่งก็ทยอยเก็บของกลับบ้านกันนะครับในช่วงบ่าย ก็ถือว่าแดดร้อนก็ยังคงตั้งมั่นตั้งตารอหลวงตานะครับ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่น้องๆมาช่วยกันเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกบ้านดอนชัยนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านของชุมชนด้วยเช่นกัน ก็อยู่ในพื้นที่ของสภ.ท่าวังผานะครับ ก็ จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้ บริเวณด้านหน้าร้านนานทิศนะครับ ก็จะเห็นว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับ ที่รอ ถวายน้ำกับหลวงตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็รอทีมงานที่จะมาเก็บน้ำและสิ่งของต่างๆไปอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ แต่ก็ยังคงนั่งรอทีมงานอยู่นะครับ บางท่านที่ทีมงานเก็บน้ำไปแล้วก็เตรียมตัวกลับเก็บของเพื่อกลับบ้านต่อไป ตอนนี้หลวงตาก็ยังคงเดินธุดงค์อยู่ในเขตบ้านดอนชัยนะครับอำเภอท่าวังผา ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้มาอัปเดตข่าวสารของหลวงตาบุญชื่นให้ทราบกันต่อไป ก็วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ